สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่
มิตซูเอเบิลมอเตอร์ปทุมธานีครับ
เอ๊ะอยู่ตรงไหนพี่
อยู่ตรงเส้นถนนซ่อมสร้างนี่ครับ
เส้นถนน
ถนนซ่อมสร้าง
อ๋อนึกว่าถนนโอเคค่ะ
ถ้าลูกค้ายังไม่รู้เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
โอเคนะคะวันนี้เรามาพบกันนะคะกับเอ็มมิก้าคาร์เรซิ่งแล้วก็
โจ๊กมิตซูครับ
โอเคค่ะวันนี้เรามาทำอะไรคะพี่โจ๊ก
ก็จะมานำเสนอกับรถรุ่นนี้เลยครับยอดนิยมวัยรุ่นสร้างตัวรถสร้างอาชีพ
เฮ้ยรถอะไรพี่
รถกระบะตอนเดียว
อ๋อรถกระบะตอนเดียวนะคะก็คือภาษาที่เป็นทางการเขาเรียกอะไร
นะครับ ใช่ครับ
Single Cab นี่แล้วตัวนี้นะคะพี่ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่
single cab ราคาอยู่ที่ 539,000 บาทครับ
ราคาอยู่ที่ 539,000 บาทนะคะ
ใช่
Mitsubishi ให้มาขนาดนี้เลยใช่ไหมคะโอเคค่ะและก็ตรงนี้นะคะ
ใช่ครับ
ในส่วนของตัวรถตรงนี้นะคะพี่โจ๊กนะคะจัดโปรโมชั่นอะไรให้ลูกค้าบ้าง
สำหรับรถรุ่นนี้นะครับผมจัดโปรให้กับลูกค้าคือฟรีดาวน์ลูกค้าไม่ต้องใช้ตังค์
ฟรีดาว ไม่ใช้เงินเลยเหรอพี่
ใช่ครับ
จริงปะ
จริงครับ
แล้วผ่อนเท่าไหร่
ผ่อนอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้
อ๋อผ่อนเท่านี้โอ้โหสุดยอดเลยพี่
ผ่อนตรงนี้เลยครับ ผ่อนตรงนี้เลยครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวให้พี่โจ๊กอธิบายเกี่ยวกับรถตัวนี้นิดนึงเนาะว่าในส่วนของตัวรถเนี่ยเครื่องยนต์เท่าไหร่แล้วก็พี่โจ๊กมีการแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างค่ะ
ครับผม ยินดีเลยครับก็อย่างแรกเลยเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์
อืม
2,500 เครื่องดีเซล common rail นะครับ
อื
ได้เรื่องประหยัดน้ำมันอยู่แล้วทนทาน
ม
นะครับ
อืม
แล้วก็รุ่นนี้นอกจากฟรีดาวน์แล้วยังมาพร้อมกับแม็กขอบ 18
แม็กด้วย
ใช่ครับแม็กขอบ 18ยาง 255 50 ขอบ 18 นะครับ
อ๋อโอเค ค่ะ งั้นเดี๋ยวให้ทาง ท่านผู้ชมมารับชมกันนะคะว่า ตัวแม็กที่แถมให้ลูกค้าเป็นแบบไหนบ้างนะคะ
นี่ จะแม็กจะเป็น
เฮ้ยพี่แล้วแม็กเป็นยังไงอะแถมอะ
ตกใจหมดเลยแม็กขอบ 18แม็กขอบ 18 นะครับ
ขอโท ษ
255 50 R18
นี่พี่แถมเหรอ
มาเซตแบบนี้เลยแถมครับแถมฟรีเลย
อันนี้ล่ะ
อันนี้ก็แถมครับฝาครอบคานลิปเปอร์เบรกหน้า
โห
ลูกค้าก็สามารถที่จะเลือกได้ทั้งน็อตสีกับไอ้ตัวนี้เนาะเลือกเลยอยากได้สีแดงสีเหลืองสีอะไรมีครับ
นี่ฟรีดาวเหรอ
มีเลือก ใช่ฟรีดาวตามใจลูกค้าด้วย
แถมนี่ด้วยเหรอ
แถมแบบนี้เลย
โอ้โจ๊กมิซูจัดให้
จัดไปเลยครับ
ที่ไหนนะพี่
มิตซูเอเบิล
พี่โจ๊กครับ
ครับผม
แล้วรุ่นนี้อะค่ะพี่ภายในเขาให้อะไรมาบ้าง
ครับ ภายในนะครับอย่างแรกเลยเบาะเป็นเบาะหนัง PVC นะครับ
อ๋อ
ไอตัวเนี้ย มาพร้อมกับพวกระบบความปลอดภัยสูงลมแอร์แบ็กคู่หน้าเบรก ABS ตัวกระจายแรงเบรกตัวเสริมแรงเบรกมาให้ครบเลยมิตซูไม่มีกั๊กเรื่องออปชั่นอยู่แล้ว
คู่หน้า จัดครบแล้ว
นะครับ
จัดเต็มจริงๆแอร์แบ็กคู่หน้า
ดีสำหรับอย่างเช่นลูกค้าเนี่ยถ้าออกเป็นตอนเดียวเนี่ยเอาไว้ใช้บรรทุกใช้งานการบรรทุกหนักๆเนี่ย
ครับ อืม
เนาะมันก็มีสิทธิ์ที่เรื่องเบรกเนี่ยสำคัญอยู่แล้วครับ
อื
เรื่องเบรกเรื่องช่วงล่างสำคัญมากสำหรับรถบรรทุก
ม
เราจะใส่ใจเรื่องนี้
เวลาแบบ รถบรรทุกนี่เราต้องใส่ใจพวกนี้ใช่ไหมพี่อ๋อช่วงล่างความปลอดภัย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคค่ะพี่
ครับ
แล้วไปต่อข้างในได้ไหมพี่
ได้ครับได้ครับ
ไปเลย พี่โจครับ
ครับผม
แล้วเบาะเนี่ยเขาให้เบาะอะไรมาคะพี่
เป็นเบาะหนังครับ
หนัง
PVC แต่ว่าค่อนข้างหนาเนาะ
โอ้
จะไม่บางครับสังเกตได้เลย
ดูดีมีชาติตระกูลนะพี่นะ
ใช่ครับใช่
ครับแล้วเครื่องเสียงล่ะครับพี่
ส่วนเครื่องเสียงเนี่ยเป็นวิทยุ2ดินนะครับมาพร้อมกับช่อง
โอ้
U เสียบ USB
ตรงนี้
เผื่อลูกค้าต้องการฟังเพลงนะฮะแล้วก็พร้อมกับช่องต่อ AUX ด้วย
AUX
ด้านหน้าใช่ครับผม
อ๋อ แล้วพวงมาลัยล่ะคะพี่
พวงมาลัยเนี่ยมันจะปรับสูงต่ำได้นะครับ
สูงต่ำได้
เพราะคนขับแต่ละคนเนี่ยการตั้งก็จะไม่เหมือนกัน
อ๋อ
นะฮะ
โอเคค่ะพี่แล้วก็ที่สำคัญคือ Airbag
แอร์แบ็กคือคู่หน้าเลยครับ ระบบความปลอดภัยยังไงเราเน้นอยู่แล้วครับมิตซูเราให้มาจัดเต็ม
ครับพี่ครับแล้วกระจกอ่ะเป็นกระจกอะไรอ่ะ
กระจกข้างนะครับปรับไฟฟ้าครับ
เป็นไฟฟ้าใช่ไหม
ตั้ง เอาขึ้นลงแบบไฟฟ้ากันได้เลยเดี๋ยวเอ็มลองกดดูได้เลยครับฝั่งนู้น
นี่เหรอ
ใช่นะเห็นไหมฮะ
โอ้โห
ตั้งแบบไฟฟ้าเลย
กระจกไฟฟ้าด้วย ไฮโซโก้เก๋ยูเรกามากเลยครับพี่
ใช่ครับ ฮะครับผม
จ้ะ โอเค พี่โจครับ
ครับผม
แล้วอันนี้คืออะไรอะครับ
อันนี้เป็นหูช้างด้านหน้าด้านข้างครับผมเผื่อลูกค้าที่ต้องการบรรทุกเยอะๆอยู่แล้วเนาะเพราะรถประเภทนี้เขาเน้นที่บรรทุกอยู่แล้ว
อ๋อ อ่า
ก็รัดของกันของหล่นกันได้เลยนะครับ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ครับ
รวมถึงอันนี้ด้วยใช่ไหมครับพี่
รวมถึงอันนี้ด้วยครับก็จะมีมาให้เลย
อื
เพราะเราเน้นสำหรับลูกค้าที่อย่างพวกกลุ่มโลจิสติกเอยกลุ่มบรรทุกเอยต่างๆครับ
ม อืม อืม กลุ่มโลจิสติกนั่นหมายถึงว่ารถคันนี้เนี่ยบรรทุกได้เยอะใช่ไหมครับพี่
ใช่ บรรทุกได้เยอะครับ
อ
อย่างแบบบรรทุกหนักๆเลยอย่างน้อยถ้าเอาแบบเรายังไม่ต้องเสริมแหนบเนาะ
ื ม อ่า
ตันครึ่งสบายๆ
ตันครึ่ง
ใช่ครับ
มิตซูบิชิทำได้
ทำได้ครับ
โอ้โหโคตรเทพเลยพี่
ใช่ครับ
ครับแล้วไฟท้ายล่ะครับพี่
ไฟท้ายเป็น multi-reflector ครับผม ออกแบบสวยงามเวลาคนขับมองไงก็เห็นชัดครับ
multi-reflector ใหญ่เนาะ
ใหญ่ครับ
อืม
ใหญ่แต่ไม่เทอะทะนะสวย
สวยด้วยโอเคครับไป
ใช่ครับ
พี่โจคะ
ครับผม
แล้วไฟหน้าของรถคันนี้มันคือไฟหน้าอะไรพี่เป็นตากลมๆเนี่ย
เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ
โปรเจคเตอร์
ใช่ครับซึ่งจริงๆตรงนี้คันนี้จริงๆผมต้องบอกก่อนว่ามันยังไม่หมดนะนอกจากไฟหน้าโปรเจคเตอร์ตัวนี้มันจะไม่มีตัวไฟตัดหมอกมาให้
อืม
แต่คันนี้จริงๆถ้าแต่งเสร็จแล้วเนี่ยต้องมีไฟตัดหมอกด้วยไฟตัดหมอกกันชนท้ายผมแถมให้หมดอยู่แล้ว
คือ แถม
ฟิล์มก็ติดกันสาดติดกล้องบันทึกหน้ารถติดให้พร้อมครับ
โอ้โห
คือลูกค้าคือออกรถพร้อมใช้งานได้เลยวิ่งงานกันได้เลย
นี่พี่อยู่ไหนนะ
มิตซูเอเบิลมอเตอร์ปทุมธานีครับ
ว้า สนใจติดต่อพี่โจ๊กได้เลยนะ